สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วต่อเลยเนาะ วันนี้ exciting มาก รอที่จะทำวิดีโอวันหน้าไม่ไหว เพราะว่าอยากจะมาโชว์ของที่เพิ่งได้มาใหม่ตรึง Real Technique ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเซตใหญ่นะคะ ชื่อ Sam Picks ซึ่งตัวนี้เลิกผลิตแล้วนะจ๊ะ ไม่มีขายแล้วนะคะ อ๋อ ยังมีขายในท้องตลาดเฉพาะในส่วนที่มันยังคงค้างสต็อกอยู่นะคะ แต่ว่าเลิกผลิตไปแล้ว ซื้อไม่ได้แล้วดีนะ เพิ่งจะถอยมาได้มาวันนี้ สดๆร้อนๆยังไม่แกะเลยนะ เพื่อนเขาก็ซื้อไปด้วยชุดหนึ่งนะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นชื่อ Start Starter Set นะคะ เป็นพวก อ่า แปรงที่เอาไว้ลงพวกเนี้ยค่ะ อ่า แต่งอายแชโดว์นะคะ ตัวนี้ก็นะคะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ อ่า บางร้านก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ถ้าใครซื้อได้ถูกก็ เออเออไม่มั่นใจแล้วนะคะ ว่าคุณซื้อของแท้หรือเปล่า โอเค อืม เดี๋ยวเราจะมาแกะดูพร้อมๆกัน เริ่มจากตัวตัวนี้ก่อน เพราะว่าหน้าเพิ่งจะลงครีมตัวนี้ไป เดี๋ยวเราจะมาดูกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาสาธิตการลงรองพื้นด้วยตัวนี้ อีตายดิฉันลืมเอา Line Sheer Gold มาวางไว้ข้างๆนะคะ มันนึกออกอะไรตอนนี้ โอเค แพ็กเกจของเขาก็จะมีบุคคลที่เขาทำรีวิวเกี่ยวกับ Real Technique หลายคนอาจจะเห็นเขาบ่อยๆใน YouTube นะคะ อ่า เป็นสองสาวพี่น้องชาวอังกฤษนะคะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อแซมนะคะ เขารู้รายละเอียดเกี่ยวกับ product นี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ดีน่าเองก็เพิ่งจะไปศึกษาไม่นาน โอเค ตัวแรก แกะยังไง ออกมันนะ ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวมันมีชื่ออยู่ข้างหลัง เออ มันมีชื่ออยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่เคยใช้ เพิ่งมีครั้งแรก Multi Test Brush นะคะ ตัวนี้ก็คือ โอเค สำหรับ powder นะคะ ก็คือจุ่มลง มีแป้งของเรา แป้งฝุ่นนะคะ จุ่มลงไปแล้วก็ทาหน้า เดี๋ยว เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะ คือแป้งนี้มันไม่ใช่ แปรงนี้มันเป็นแปรงสังเคราะห์นะ แต่มันไม่ใช่เนื้อสักๆ มันเป็นเนื้อนุ่มเนียนนะคะ เนื้อนุ่ม แต่ไม่ ไม่ได้นุ่มเวอร์ เข้าใจไหมคะ คือคือสัมผัสหน้าคือไม่บาด คือนุ่มนุ่มพอประมาณเลยล่ะ คือไม่รู้อ่ะ มันต้องซื้อมามาลองเองนะ ของเขาเนี่ยมันสาที่ที่ชอบก็คือมันสามารถใช้ได้ กับ พวก foundation ชนิดเหลว เอ่อหรือหรือเป็นเนื้อครีมอะไรพวกนี้ แล้วก็ใช้ ลงไฮไลท์พวก blush on พวกทาแป้งได้หมดเลย มันไม่เหมือนพวกขนม้าที่ natural อ่า natural set ที่ดีน่า clear อ่า natural clear brush ที่ดีน่าขายอยู่ตัวนั้นสามร้อยห้าสิบ ตัวนั้นมันจะทำจาก ขนม้า ซึ่งมันจะนิ่มมาก นิ่มมาก แต่ว่ามันเหมาะเฉพาะใช้กับ พวกชนิดผงนะคะ โอเค เดี๋ยว ค่อยๆไล่แกะ ว้ายดิฉันก็กลัว ว่ามันจะสึกหรอ เพิ่งจะได้ของใหม่มา วิธีถอดมันคือแบบนี้หรือเปล่า ชักจะไม่มั่นใจเท่าไหร่ ออกยังไง ดิฉันทำมันพังหรือยัง อ้าไปแล้ว โอเค ตัวที่สอง ตัวนี้เป็น buffing brush ตัวนี้เอาไว้ลงรองพื้น โอ้ย มันช่าง สัมผัสยั่วยวนเหลือเกินนะคะ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้เป็น setting brush นะคะ setting brush like control ทา control อะไรพวกนี้อะค่ะ นะ โอเค อ้าว เดี๋ยวเราจะมาดู กัน อันนี้ก็คือเป็นสำหรับลงอายไลเนอร์อะไรพวกนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น Essential Crease Brush นะคะ Crease Brush ก็คือ เอาไว้เขียนลงเบ้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรารีวิว เดี๋ยวแกะตัวนี้ไปตัวนี้ก่อนนะคะ ลำบากในการแกะนิดนึง ใช้เวลานิดนึง ใจเย็นเนาะ เราไม่รีบใช่ไหม แล้วค่ะ คือดูในวิดีโอเนี่ยเป็นเพราะแสงมันเลยดูไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบว้าวเท่าไหร่ แต่แบบเห็นของจริงนะ my god คือ มันทำให้ดิฉันมีความสุขแล้วเลือดมันสูบฉีดยังไงไม่รู้อะค่ะ คือมีความสุขนะคะ ผู้หญิงเราก็เป็นมีแค่นี้ค่ะ <laughs> แต่สิ้นเปลืองมากเหมือนผู้ชายนะคะ โอเค ตัวนี้เป็น เป็น starter set นะคะ ตัวแรกตัวใหญ่เนี่ยจะเป็น Dula Crease Brush นะคะ ก็ ก็ ก็ทาได้ ก็ทาได้แบบ เนาะ เกลี่ยแล้วก็ไอ้ตรงนี้ค่ะ อืม นุ่มจังเลย ปกราม แกะออกก่อน ตัวนี้ก็เป็น Beige Shadow โอเค ก็ลง Eyeshadow นะคะ ลง Eyeshadow ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็เอาไว้เป็น Accent brush นะคะ ก็เอาไว้ลงตรงหัวตา อะไรพวกนี้หรือว่าเอาไว้เขียนตรง เขียนขอบตาตรงนี้นะคะ ได้ โอเค อันนี้ก็คือ liner โอเค liner brush ซึ่งมันจะเล็กกว่า ไอ้ตัวนี้ เล็กกว่าป่ะ นิดเดียวนะคะ ก็เวลาที่จะทำเบ้า เขาเรียกอะไรเบ้าที่มันเป็น เขาเรียกอะไรแบบสองมิติตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ไว้กรีดตรงนี้ได้ แล้วก็แน่นอนก็กรีดลายอายไลเนอร์ได้นะคะ หรือจะลงคอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะ โอเค ตัวนี้ก็คิ้วนะคะ เอาไว้ลงคิ้วนะ brow brush โอเค เดี๋ยวเริ่มกันดีกว่า เขามีไอ้นี่มาด้วยนะคะ เอาไว้เก็บใส่พกพาได้สะดวก โอเค เดี๋ยวเรามาลองลง ก่อนอื่นขอลงนี่ก่อน Baby Skin บอกหลายทีแล้ว Baby Skin เนี่ย โอ้ เลิศที่สุด ขอสปีดความเร็วนะคะ กลัวหลายท่านจะเบื่อ อยู่ทำวิดีโอนานกันไปไหม โอเค Eyes Concealer นะคะ Apply Eye Concealer ลงไป อย่าเข้าใจผิดนะคะว่าคุณซื้อตัวนี้ไปแล้ว แล้วคุณจะใช้นิ้วมือ ไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเกลี่ย โอ้ มัน lovely จริงๆค่ะ คือดูดูจากในวิดีโอเนี่ยมันเป็นแสง เพราะดีน่า เอาสปอตไลท์วางไว้ข้างหน้านะคะ ไฟในห้องไม่พอ มันก็เลยดูทำให้หน้าดูหลอกๆ แต่ในความเป็นจริงไม่หลอกนะคะ มันพอดีเดะ กรุณาใช้จักรยานในการรับชมนะคะ ไม่ตลกอีกแล้ว <laughs> โอเค เสร็จแล้ว ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะตัวนี้ ตัวเซตที่จะทำให้ เนียนขึ้น เนียนจริงๆค่ะ สปรอนนี่เป็นอะไรที่แบบ เขาออกมาเทพแน่นอน Real Technique เหมือนกัน โอเค ทีนี้ ตาเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาลองลง tint tint moisturizer กันนะคะ อันนี้ของ Laura Mercier อันนี้มี เอส พี เอฟ ยี่สิบ ด้วย นะคะ นี่นะใช้แทบทุกวันถ้าวันไหนไม่อยากจะลง รองพื้นก็คือแค่ลงรองพื้นชนิดบางนะ เรียกง่ายๆคือรองพื้นชนิดบาง ลงไป เราลองตัวนี้เนาะ อุ๊ยลืม เอาข้างเดียวก่อน เดี๋ยวข้างนี้จะลง ลงรองพื้นชนิดหนา ข้างนี้ชนิดบางนะคะ เกลี่ย ชนิดบางก็แน่นอนว่าเนื้อมันก็ต้องบาง ใช้ได้นะ แต่ว่าทุกครั้ง ควรจะมีตัวนี้ เซตนิดนึง อืมแต่แปรงใช้ดีมากเลยอ่ะ เนียนมาก เลิศอ่ะ แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตไปหยิบนาเชโกก่อนนะคะนางเอก วับ มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลองข้างนี้ นาเชโก เพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่างของการปกปิด แน่นอนว่านาเชโกมันจะปกปิดได้เยอะ เพราะเขาคือ foundations เมื่อกี้เป็นทิน นะคะ หน้าผากไม่ต้องเยอะนะคะ เวลาแต่งหน้า อย่าให้มันลอย อืม โอ้ย ท่านคะ ขอบอกว่า แปรงเขาเลิศจริงๆ คือเมื่อก่อนเรามีอคตินิดนึงกับแปรง ว่ามันเป็นเส้น เพราะว่าไปซื้อของไม่ดีมา แต่อย่างเงี้ยคือดี แต่คือเรายังไงก็ได้ใช้อะค่ะ ถ้า ถ้าเราชอบแต่งหน้าเนาะ ดูใน ในวิดีโอหน้าวอก แต่ในความเป็นจริงไม่วอกนะจ๊ะ หน้าดูเป็นสีเนื้อของตัวเองไปเลย แน่นอนก็ finish ด้วย ตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา แทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ คือของเขาอ่ะมันเป็น เป็นฟาวเดชั่นเนื้อค่อนข้างบาง ไม่เข้า เข้าต่างกันดิฉันไม่ค่อยมีอะไรปกปิดมากมายค่ะ ไม่มีอะไรที่จะต้องซ่อนเร้น สักเท่าไหร่ โอเค อ่า คิ้ว คิ้วก็แบบนี้นะคะ ตัวนี้ แต่ว่าเคยสอนไปแล้วล่ะ โอเค เราลองเนาะ เราลอง ลงไปซะ มันก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างอะนะคะ เพราะว่า เป็นคนมีคิ้ว <laughs> Good luck เกิดมาโชคดี ขอให้มานะคะ โอเค เดี๋ยว ตอนต่อไปเรามาลง Control เราก็ใช้แปรงตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ จำชื่อไม่ได้อะ Buffing brush เดี๋ยวเราจะมาลง Ticket to Brazil กัน Bronzer ของ Wet n Wild นะคะ ดีน่าใช้ทุกวัน ไม่เคยขาดเลยตัวนี้ชอบ ชอบจริงๆ สีเขาจะแรงไปนิดนึง เดี๋ยวนะ เอามาช่วยทางนี้ก่อน อืม ลงไปนิดนึงเนาะ แล้วก็ตรงนี้ ลงสีออกชมพูอื่นๆ จริงๆตัวนี้ก็ได้นะ ทำไมลง brush ออนก่อน เพราะว่า มันจะได้ติดทนนานไปทั้งวันไงคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์จมูกกันเนาะ ไฮไลท์จมูกเอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้ก็ได้นะ แต่เราจะเขียนเส้นเล็กๆนะคะ เอา bronzer เนื้อ สีสี matte นะคะ เนื้อ matte เนื้อ matte โทษที ก็วาดลงไป ตายแล้วหน้าในวิดีโอดูวักมากเลย แต่ตัวจริงไม่วอกนะจ๊ะ สีสีเนื้อ สีผิวเลยจ้ะ เดี๋ยวรอให้ จัดสรรพื้นที่ดีๆก่อนนะคะ จะทำเป็นห้องสตูดิโอต่างหากที่บ้าน ช่วงนี้ก็อดทนดูแบบนี้ไปก่อนนะคะ โอเค อย่างนี้นะ เสร็จแล้ว เราก็เอาตัวนี้ก็ได้นะคะ แปรงตัวนี้ชื่ออะไร What's your name? Direct Crease Brush นะคะ เหลาค่ะ อืม โอเคนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลง แป้งตรงใต้ตากันนิดหนึ่ง ดิฉันใช้แปรงตัวเดิมที่ลงใต้ตาตรงนี้ไป ของเขาเลิศมากเลยอ่ะคุณ ต้องมีจริงๆอ่ะ ไม่เสียใจเลยที่ซื้อมา ศึกษารีวิวอยู่ประมาณนานมาก ดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีกนะคะ เสียดายตังค์ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าดิฉันตัดสินใจถูกแล้ว โคตรคุ้มอ่ะ อันนี้ก็แน่นอนแป้งของ บานาน่านะคะ จริงๆ ฉันต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเป็นตัวไฮไลท์ หรือว่าจะใช้ทา brush on ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ นั่นหน้าหรือลิง สาบานได้ว่าหน้า นะ มีอย่างหนึ่งที่ฉันลืม ฉันลืมลงตรงนี้ เอา ตัวนี้นะ ตัวไฮไลท์นี่แหละ ตรงนี้นิดหนึ่ง เรายังไม่ลงแป้งขั้นสุดท้ายต่างหากแล้วนะใจเย็น บานาน่า สามีทำอะไร เธออยู่ในห้องน้ำ ขนทุกสิ่งอย่างออกมา เป็นพ่อบ้านที่ดีมากนะคะ ตัวนี้ก็คือ Multi Taste Brush <laughs> ตัวนี้ก็คือสำหรับลงแป้ง หรือ brush ออนอะไรพวกเนี้ยนะคะ ขอนิดนึง ได้ได้ เฮ้ย จริงๆนะ ในกระในในกระจกกับในในวิดีโอหน้าคนละสีเลย แต่ว่า ตัวจริง เลิศนะคะ หน้าเนียนมาก ต้องขอบคุณ สรรพสิ่งทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค ส่วนตาเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ตา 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 อายแชโดว์นะคะ ดิฉันลงมาแล้วนิดหนึ่ง ดิฉันจะเสริมลงไป นะคะ โอเค จะลงสี สีทองทองไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค อันนี้ก็คือ เรียกอะไรวะ ลืมอ่ะ beige beige shadow brush นะคะ ลงไปทา shadow ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ เอาแปรงที่เล็กลงมาอีก ตัวนี้ชื่อว่า จากแพ็กเกจโน้น Essential Crease Brush นะคะ ตัวนี้ลงสีน้ำตาลอ่อนตรงลงไปตรงนี้นะ วาด วาด น่าจะ speed นะ โอเค ทีนี้ก็ ลงสีขาวลงไปน้อยนึงตรงนี้นะคะ น้อยนึง ตัวนี้ก็คือเป็นทำหน้าที่ blend นะคะ วาดเบ้า เห็นแล้วใช่ไหมเบ้า เห็นนะคะ ได้แล้ว หรือว่าจะทา คือได้หมดแหละ หรือว่าจะทาอะไรไฮไลท์ตรงนี้ก็ได้หมดเนาะ คือ ตรงๆว่ายกนิ้วให้นะคะ คือเลิศมาก เลิศจริงๆนะคะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆน่าจะตัดสินใจที่จะซื้อได้นะคะ อย่าลืมว่า ไอ้ตัว แพ็กเกจใหญ่ ก็คือแพ็กเกจตัวนี้ ไม่มีแล้วนะจ๊ะ ภายในเดือนนี้ดิฉันคิดว่าเขาคงจะขายหมดกันเนาะ ส่วนใครที่คิดนานอดบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ ดิฉันไม่รู้ค่ะจำนวนมันมีกันเท่าไหร่ เพราะดิฉันก็ ซื้อจากร้านส่งอีกทีหนึ่งนะ แต่คุณคุณไปซื้อร้านส่งไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาคงไม่ให้นะคะ ซื้อชิ้นสองชิ้น ดิฉันถือทีหนึ่งเป็นล็อตใหญ่และเป็น member member ก็เลยได้นะคะ โอเค สนใจสั่งซื้อสินค้าก็เข้าไปที่สบายดี Help นะคะ อของ Facebook นะส่วน Line ก็ Line มาได้ dena สอง หนึ่ง นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะได้ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกแปรงกับเพื่อนๆไปได้พอสมควรนะคะ Real Technique ขอรับประกันว่าเลิศจริงๆนะคะ ไม่ผิดหวังหรอกถ้าซื้อมาอย่าเสียดายเงินนะคะ ถ้าคุณชอบแต่งหน้า คุณอยากสวยนะคะ มันจะอยู่กับ เราไปชั่วชีวิตค่ะ ถ้าเราไม่โยนหรือเผามันทิ้งนะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ